สาธุสาธุสาธุครับ
โอนทานโอเคครับ
เยอะนะครับ
ขวดที่เปิดนี่เอาเข้า เอาจิ้มกันนะ แล้วสุดท้ายจะจิ้มไป
หลวงพี่ก็ เดิน
สำหรับดอกไม้นะครับ
ตามหลวงตาตลอดนะครับ
พวงมาลัยหลวงตาเอาปิ๊กไปไหว้ตีหิ้งพระที่บ้านก็เป็นสิริมงคลนะครับหลังจากหลวงตาเมตตาแล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับใหญ่ชาแนลก็ขออนุโมทนา ด้วยนะครับ
ดอกไม้พวงมาลัยนะครับ ขอบคุณครับ เสริมสุขขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลวงพี่กับศรัทธาหลวงตานะครับก็เดินตามหลวงตามาตลอดนะครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ สาธุสาธุครับ ขอบคุณครับบริษัทเสริมสุขนะบริการน้ำให้ ครับเอาวางก้อนนะวางก้อนแล้วก็ แบงค์นะครับ
เก็บเลยนะครับ เก็บเลยนะครับโทรศัพท์กระเป๋านะครับเก็บไว้ด้านหลังนะครับ
นะครับดอกไม้พวงมาลัยหลังจากที่หลวงตาเป็นเมตตาแล้วนะครับหลวงตาบอกว่าเอาไปไหว้ที่พระที่บ้านเป็นที่มงคลนะครับ
ได้ทุกๆคนนะครับหลวงตาข้อให้หมดนะครับหลวงตาท่านเมตตานะครับ
เอาถวาย ไว้ที่บ้านนะครับ
เมตตาสูงครับ นี่ก็มี
ต้องเอากล้องข้างหลังหน่อยหน้าหลวงตาจะไปเหยียบหน้าเอาหน้าเอากล้องไปที่กล้องเลย
เด็กน้อยนะครับ
ผ้าสีเหลืองผืนใหญ่นะครับ
นี่น่าจะเป็นคนป่วยนะครับ คนป่วยนะครับหลวงตาท่านก็เมตตานะครับ ให้ทั้งน้ำผึ้งนะครับ
เก็บเสื้อก่อนค่ะเก็บเสื้อก่อน เก็บเสื้อก่อนเก็บผ้าเลยนะคะ
ให้น้ำผึ้งให้นมนะครับหลวงตาท่านเมตตาสูงนะครับ
แล้วเอาไปไว้ตั้งหลังเลยค่ะ ไปไว้ตั้งหลังไปไว้ตั้งหลังเลยเจ้า
แต่ละยกครับแต่ละยกยกมาให้หลวงตา เอานะครับ
เก็บผ้าเลยค่ะเก็บผ้าเก็บผ้าเลยนะคะ
ครับ
เก็บผ้าเลยนะคะ แก้วคนละคนสองคนนั่นเก็บผ้ากันนะคะผ้าเขาผ้าเขา แม่เก็บผ้าก่อนเลยแล้วก็แกะเอาน้ำคนละคนสองคนน้ำคนละเจ้า
แล้วก็นั่งเลยครับ
เก็บผ้าเก็บได้เลยนะครับเก็บผ้าแล้วก็แกะเอาน้ำมันคนละคนสองคนเอามาไว้ข้างหน้าเลยค่ะ
ถอดหมวกครับยกมือไหว้ ท้องหนึ่งนะครับท้องหนึ่ง
สาธุสาธุสาธุนะครับ ท่านผู้ชมครับใหญ่แสดงขออนุโมทนาด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ท้องนะครับไม่ใช่ท้อง <laughs> หลวงตานึกว่าท้องนะครับ <laughs> ถ้าท้องก็จะหลวงตามอบให้ขนมครับขนมนมเนยนะครับมอบให้คนท้องนะครับ หลวงตาเมตตาสูงนะครับ ท่านจะดูก่อนนะครับว่าท้องใช่คนท้องหรือเปล่านะครับ
รีบเก็บผ้าเลยค่ะรีบเก็บผ้าเลยแล้วก็แกะเอาน้ำคนละขวดสองขวดที่เหลือทิ้งไว้เลยนะคะ ที่เหลือแกะไว้นะ
ถ้าคนท้องนี่หลวงตาก็จะเมตตานะครับท่านก็จะให้ขนมนมเนยนะครับ น้ำผึ้งนะครับ